สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๊ะพาไป ผมป๊ะนะครับ แล้ววันนี้ป๊ะพามาเที่ยวภาคใต้กันต่อครับ วันนี้เราจะมาที่ไหนกัน ติดตามชมกันเลย ตอนนี้เราอยู่ที่แถวแถวเขื่อนแก่งกระจานนะ เรามาเที่ยวทริปสุดท้ายของการไปภาคใต้แล้ววันนี้ละ ก็คือเรามากันที่ ลำน้ำเพชรตรงใต้เขื่อนแก่งกระจานนั่นเอง เราจะมาล่องแก่งกัน ซึ่งป้าติดต่อล่องแก่งมาจากเพจนี่นะ เดี๋ยวแปะชื่อให้ปุ๊บ มากันสี่คนนะครับ สี่คนก็ หนึ่งพัน บาทนะ มาล่องแก่งชิวๆก่อนกลับบ้าน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สามโมงสี่สิบละ เวลาประมาณนี้คือเวลาที่เขาแนะนำนะประมาณสามโมงขึ้นไป เพราะว่าเขื่อนแก่งกระจานเนี่ยเขาจะปล่อยน้ำออกมาพอดี ทำให้ว่าน้ำเนี่ยมันแรงพอที่จะสามารถล่องแก่งไปได้นะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เสียเวลานะ เดี๋ยวเราไปนั่งเรือกันเลย คลิปนี้จะชิวๆนะไม่มีอะไรมาก เหมือนเป็นบันทึกการเดินทางชิวๆของเรา ทริปสุดท้าย เป็นที่เที่ยวสุดท้ายของเราในทริปภาคใต้แห่งนี้นะ หนีฝนมาพึ่งหนาวที่ภาคใต้ตอนต้น <laughs> โอเค ลงไปขึ้นเรือกันละ ตอนนี้ลงลงมาบนเรือยางแล้ว เดี๋ยวล่องมาตามลำน้ำเพชรตั้งแต่ต้นสายเลยนะครับ ฝั่งขวามือของป้าตรงเนี้ย มันจะเป็นทิศตะวันตกนะ แล้วก็เป็นหลังเขื่อนพอดี เขาปล่อยน้ำมาเลยน้ำเชี่ยวมาก
เขาบอกว่าล่องไม่เปียกก็ได้
ใช่ การล่องแก่งนี่เราไม่ล่องไม่เปียกก็ได้นะ คือ
ก็ได้แต่หมุน
เออหมุนไปหมุนไปมา เอาเป็นว่ามันจะไม่เปียกแหละ เราสามารถล่องชิวๆได้ ก็เหมือนมา มาซึมซาบธรรมชาติล่องเรือริมแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วกันนะ
ล่องเรือ
คราวนี้เรามาเป็นริมน้ำแม่น้ำเพชร เพชรบุรี ล่องชมวิวไปเรื่อยนะครับ ล่องริมแม่น้ำไป
อยู่ก้นเขื่อนเลยนะ
อืม เราอยู่เพิ่งแบบออกจากสันเขื่อนมาเอง <sighs> อากาศดีจริง เป็นการล่องที่ชิลมาก ชิลยัง
เจล มองดูรีสอร์ทไงริมริม
ถ้าเขาไม่ปล่อยน้ำมาเราก็จะไม่มีน้ำให้ล่องแก่งเหมือนกันนะ ซึ่งเขาจะปล่อยประมาณตอนเย็นๆนี่แหละ ปล่อยพักใหญ่ๆเลยอะ เฮ้ยเร็วเหมือนกันนะเอาจริง มันไหลเร็วอะ เดี๋ยวดูทางไปเรื่อยๆ รีสอร์ทที่อยู่ระหว่างทางริมแม่น้ำเพชรนี่นะ ผมก็จะมีสไลเดอร์อย่างเงี้ย กันแทบหมดเลยนะ สวัสดีครับ เต็มเลยนะ มาเล่นน้ำได้
มีร้านข้าวด้วย
ดีค่ะน้ำมันจะขายยาก
ลำน้ำเพชรเขาก็กว้างอยู่นะครับ หอมมากเลยระหว่างทางเราเจอพวกร้านอาหารนะครับ กลิ่นมันเตะจมูกจริงๆ เรากำลังลอดใต้สะพานแห่งหนึ่ง ผ่านอะไรก็ไม่รู้
ลมเย็นดีเนาะ
แต่ถ้าที่ดูตีนสะพานเนี่ย
มาตอนบ่ายก็ดีนะไม่ร้อน
น้ำมันเคยขึ้นสูงกว่านี้เยอะเลยนะ
อืม นี่ยังไม่ถึงระดับเลยเนี่ย
นี่ต้องถือว่า อืม คงถือว่าน้ำน้อยอยู่อะ
เยอะเลย
เฮ้ยช่วยเขาพายหน่อยสิ พาตัวหนักเขาเลยพายไม่ออก เราต้องช่วยกันนะ
ต่างคนต่างพายไม่เป็น
เราต้องช่วยกัน หุยเฮ้ยจำ
จำบึดจำบึดจำบึด
ไม่รู้ช่วยพายหรือว่าช่วย
ทำให้ช้าลง ให้เรือวนเป็นวงกลม
วนเออวนเป็นวง
ข้างหน้าเป็นทางโค้งของ แม่น้ำนะครับ สงบจริงๆเลย
นี่ก็จะ
ริมน้ำนะครับ เราก็จะเห็นต้นไผ่ต้นไม้ต่างๆ โดยเฉพาะต้นมะเดื่อนะ เราเห็นกันเยอะมากเลยต้นมะเดื่อ นี่ก็มีต้นมะเดื่ออีกต้นหนึ่งอยู่ซ้ายมือ เห็นผลมะเดื่อเต็มเลย อืม ข้างหน้านี่เป็นทางโค้งอีกทางหนึ่งแล้ว น้ำตอนนี้ก็ไม่ได้เชี่ยวเหมือนตอนแรกนะครับ แต่ว่าก็มีความเชี่ยวอยู่บ้าง เชี่ยวเล็กเชี่ยวมากเชี่ยวน้อยก็น่าจะขึ้นอยู่กับ ความลึกความตื้นใต้น้ำด้วยนะ พอตรงนี้ร่มรื่นมาก ถ้าสังเกตดีๆเวลาขับๆไปนะ เราก็จะเจอนก เจอนกกินปลา เจอนกเป็ดน้ำอะไรเงี้ยเรื่อยๆเหมือนกันนะ ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าหนาว
เดี๋ยวมันจะกระทบลูกพัดงัดออกงัดออก เดี๋ยวมันจะกระทบฝั่งลูก
งัดเงี้ยเหรอ
มาแล้วกระทบจ้ากระทบแล้ว
โหข้างหน้านี่ร่มรื่นมากเลย
อืม
ข้างซ้ายนี่เป็นไผ่เนี่ย
มันยังไม่ต้องไป
Caught behind Venetian blinds, out of reach for the city lights. And this ain't where I belong. Hey, look at me, man, what I become. I've been
ตรงนี้น้ำค่อนข้างเชี่ยวเลยนะ
วาย
แล้วก็พัด
ไม่คุ้มแน่
พัดเรือเข้ามาฝั่งซ้ายเลย เดี๋ยวเราต้องลอดใต้กิ่งมะเดื่อนี้ไปนะ
ลอดใต้กิ่งมะเดื่อไปเลยมะเดื่อ
<laughs> แล้วมีโอกาสจะพาทุกคนไปลำน้ำว้าลำน้ำเข็กนะครับ ล่องแก่งสองวันน่ะ
เหรอ
ล่องแก่งแบบโหดอ่ะ
ว่าทำไมตัวนั้นมาพักบ้าน
I think it's time for me to go and burn all bridges.
อะไร
แม่เตรียมระวัง ไททานิกกำลังจะชนกิ่งไม้
เตรียมระวัง เรือยางก็ดีอย่างมันไม่ล่ม
สุดยอด
Don't look before you leave. What you give, you get to keep. So long, farewell, bye-bye. Let's have a toast for those lost old eyes.
โหดูไผ่ตรงนี้ดิสวยๆ
อ่า บอกเราไปเล่นน้ำตรงนั้นโขนต้นตรงนั้นโขนต้นนี้เออใช่
It's falling apart right now. I'm bleeding.
โหฝั่งฝั่งขวานี่อลังการจริงเลย
น่าเล่นสไอ้ไอ้พวกนั้นเขาเล่นสไลเดอร์ตัวเล็ก
โหนี่ดิ สวยอะ
น่าจะมาว่ายน้ำอย่างเงี้ยลูก
All bridges, all I know, I got lost along the way.
แถวนี้รู้สึกผมจะค่อนข้างเจริญเลยตอนนี้น้ำแรง
เปิดที่พักต้องไปฝั่ง
เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเราจะผ่านมันไปได้ด้วยดีไหม
ใช่ตัวเราดีวะ
ใช่ เฮ้ยแม่นี่ไงแถวล่าง
Caught behind with your lines, out of reach for the city lights. This ain't where I belong. Look at me, mama, what I become.
ตอนนี้เราผ่านมาครึ่งทางแล้วนะครับ เห็นรีสอร์ทหลากหลายมากเลย บางแห่งก็กางเต็นท์ได้นะ บางแห่งก็เป็นแบบเต็นท์กระโจมอะไรเงี้ย เนี่ยอย่างซ้ายมือของเราก็เป็นเต็นท์กระโจมเนอะ ก็น่ามาอยู่นะ ร่มรื่นนะ สงบมากจริงๆนะที่นี่ เต็นท์กระโจมที่อยู่ในกระโจมอีกทีหนึ่ง กันฝน ฝนตกไม่เปียก ฝนตกเสียงไม่ดังด้วย สบาย เราเลยครึ่งทางมาได้พักใหญ่ๆแล้วนะครับตอนนี้มีลานกางเต็นท์ด้วยมีคนมากางเต็นท์ น้ำจะแบบสลับเชี่ยวกับเฉยๆ สลับไปไปมาๆนะ ตอนนี้เชี่ยวอยู่ นี่มีกางเต็นท์ด้วย โคตรชิล แมลงตอมหน้าเยอะนะ เนี่ยตอนนี้น้ำมันระกับใบของไผ่นะเสียงดัง ช่วงนี้ลานกางเต็นท์คงชิลน่าดูเลยอะเพราะว่าเสียงน้ำมันแบบสดชื่นอะ เฮ้ยมีนกคิงฟิชเชอร์อีกแล้ว นกกระเต็น
มันแก่ๆแล้วเอาหยิบข้างในมาดูมันจะเป็นหนอนป่ะ
มีบอน ข้างทางเต็มไปหมดเลยนะเราเจอบอนดำด้วยนะครับแต่น่าจะมีคนปลูกแหละ แต่เม็ดของบอนดำเนี่ยมันก็
แล้วก่อนจะมีเป็นหนอน
ก็คงลอยตามน้ำแล้วขึ้นไปจุดอื่นๆด้วยนะ
แล้วเราเอาเอาหนอนมาใส่ ขวดมันเป็นอยู่
อุ้ยนกกระยาง
โอ้ยมันก็มีอาหารกิน
สวยเราเจอนกเยอะแยะเลยนะ
ขาดใจตายอันนี้อันนี้มีสิ่ง
น้ำมันแรงนะบางทีเรา
นี่มีรถถึง
ช่วยเขาด้วย ตรงนี้ถ้าเกิดโชคดีก็จะเจอนกเงือกด้วยนะครับมันอยู่ติดอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะ
อืมนี่ลูกกวาด <chuckles> รีสอร์ทลูกกวาดปะเนี่ย
อันนี้ใหญ่อะเนี่ย ต้นไม้ใหญ่ๆ
ที่ว่าสีมันลูกกวาดมากเลยอะ
เรากำลังเดินมาถึงทางขึ้นเรือแล้วนะครับ กับรถสุดยอดเลยก็คงประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการมาล่องแก่งสบายๆชิลๆปิดทริปภาคใต้ของเรา ชิลมากจริง จะไม่เปียกมันเปียกตอนนี้แหละ
ก็พายขึ้นด้วยป่ะเนี่ย
โอเคเราลงจากเรือกันละ ชิลมากเลย ก็ประมาณนี้เนอะสำหรับทริปภาคใต้ของเรามันอาจจะไม่ได้สมหวังทุกทางนะ แต่ไม่เป็นไร ดีมากละดีมากนี่ทุกคนมาเที่ยวกับเราแล้วก็เจอปัญหากับเราเจอ ภัยพิบัติพร้อมกับเราด้วยแล้วก็เจอการแก้ปัญหาพร้อมๆกับเราเหมือนกันนะตอนนี้ก็เรียบร้อยสำหรับทริปภาคใต้ยังไงขอบคุณทุกคนที่อยู่เป็นเพื่อนกันมาตลอดจนจบทริปภาคใต้นี้นะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราหน่อยนะแล้วดูกันว่าครั้งหน้าPaParPaiจะพาไปเที่ยวไหนกันอีกนะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย